สวัสดีครับ นี่คือรายการ NGK สาระมีอยู่จริง
Hold up.
ก็วันนี้พบกับผมโบ๊ทวนัทพงศ์สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็วันนี้คอนเทนต์ของเราคือคลายข้อสงสัยเรื่องหัวเทียนหลายเขี้ยว เพราะว่ามีกลุ่มขาซิ่ง มักจะคิดว่าหัวเทียนหลายเขี้ยวเนี่ยแรงกว่าปกตินะครับ หัวเทียนซิ่งต้องหลายเขี้ยวจริงหรือ จากในโซเชียลที่มีคำอธิบายหลายๆคลิปวิดีโอนะครับว่าหัวเทียนหลายเขี้ยวเนี่ยสามารถจุดระเบิดได้ดีกว่าหัวเทียนเขี้ยวเดียว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับ เพราะว่าหัวเทียนหลายเขี้ยวหรือว่าเขี้ยวเดียว เวลาจุดระเบิดนะครับจะจุดเพียงแค่หนึ่งเขี้ยวเท่านั้นนะครับก็คือไฟจะกระโดดที่ปลายแกนกลางไปที่เขี้ยวเพียงหนึ่งเขี้ยวเท่านั้นต่อให้จะมีหลายเขี้ยวก็จุดได้แค่ทีละหนึ่งเขี้ยวเท่านั้นนะครับ หัวเทียนหลายเขี้ยวนะครับข้อเสียคือเมื่อมีหลายเขี้ยวใช่ไหมครับจะบดบังเวลาที่จุดระเบิดนะครับทำให้วงไฟเนี่ยมันแคบลงการเผาไหม้จะดีสู้หัวเทียนที่เป็นเขี้ยวเดียวไม่ได้นะครับหัวเทียนหลายเขี้ยวนะครับออกแบบมาเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของหัวเทียนนะครับโดยส่วนใหญ่จะสร้างมากับหัวเทียนที่เป็น โอ อี เอ็ม ก็คือหัวเทียนติดรถจากโรงงานผู้ผลิต ซึ่งข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เรื่องของลดคราบเขม่าที่เกาะบนผิวหน้าหัวเทียน สอง คือเรื่องของแรงสั่นสะเทือนในห้องเผาไหม้แล้วก็ สาม ก็คือยังช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของหัวเทียนนะครับ หัวเทียนของ NGK จะมีทั้งหมดหลักๆก็คือ สี่ ประเภท คือ หนึ่ง เขี้ยว ก็คือหัวเทียนธรรมดาทั่วไป สอง หัวเทียน สอง เขี้ยว แบบจุดประกายไฟหมุนวน สาม เขี้ยว แบบระยะห่างเขี้ยวเสริม แล้วก็แบบ สี่ เขี้ยว คือแบบจุดประกายไฟที่ผิวหน้า จากวิดีโอนะครับจะเห็นว่าเมื่อไฟ spark ไปที่ปลายเขี้ยวไฟจะ spark เพียงแค่หนึ่งเขี้ยวเท่านั้นนะครับไม่มีหัวเทียนชนิดไหนที่ไฟกระโดดพร้อมกัน สอง หรือว่า สาม เขี้ยว เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าหัวเทียนหลายเขี้ยวจะจุดระเบิดดีกว่าหัวเทียนเขี้ยวเดียวไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งข้อเสียของหัวเทียนหลายเขี้ยวนะครับคือวงไฟในการเผาไหม้เชื้อเพลิงใช่ไหมครับจะต่ำกว่าหัวเทียนเขี้ยวเดียวเพราะว่าเขี้ยวที่มาหลายๆเขี้ยวเนี่ยจะบดบังวงไฟในการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นจะทำให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงเนี่ยต่ำกว่าหัวเทียนเขี้ยวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหัวเทียนเขี้ยวเดียวจุดระเบิดได้ดีกว่าทั้งยังมีความแม่นยำในการจุดระเบิดสูงกว่าให้กำลังไฟที่ดีเยี่ยมทำให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงหมดจดและทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับหากต้องการให้รถของคุณมีประสิทธิภาพในการจุดระเบิดที่ดีขึ้นและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพควรเลือก NGK G-Power Platinum Alloy และ NGK Iridium ไอ เอ็กซ์ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรายการคลิปสาระดีๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Hold up.